วันนี้นะครับวันที่ 12 สิงหานะครับของทุกปีก็เป็นวันแม่นะครับ ผมก็จะมาเยี่ยมคุณแม่มากราบคุณแม่นะครับ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมานะไม่รู้ว่าคุณแม่อยากจะทานอะไร คุณแม่ก็มีครบอยู่แล้วนะครับ ก็เลยโอนตังค์ให้คุณแม่นะครับ แต่ไม่เยอะนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ คุณแม่ก็มีบุญคุณกับเรานะครับ คุณแม่สอนผมมาตลอดตั้งแต่เด็กๆนะครับ แม่บอกว่าความรู้ไปเรียนเอาที่โรงเรียนนะครับ แต่คุณแม่จะเน้นในเรื่องของสามัญสำนึกนะครับ มารยาทในสังคมนะครับ การให้เกียรติผู้อื่น การให้เกียรติสังคมนะครับ การให้เกียรติสถานที่นะครับ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นเวลาทานข้าวเนี่ย แม่บอกว่าถ้าทานไม่หมดนะครับ ต้องเกลี่ยเศษข้าวไปที่ขอบจานทุกครั้งนะครับ รวบช้อนให้เรียบร้อยนะครับ แม้กระทั่งเวลาเข้าห้องน้ำนะครับ ถ้าเกิดไปเข้าในห้องส้วม ก็ต้องยกฝารองก่อนนะครับ ถึงจะปัสสาวะนะครับ นี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณแม่คอยสอนตลอดนะครับ เคี้ยวข้าวนะครับ ก็คงรู้กันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ต้องให้หุบปากนะครับ ไม่มูมามนะครับ เวลาไปเดินห้างนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรใส่รองเท้าแตะนะครับ ถือว่าเป็นการให้เกียรติสถานที่นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเงินแค่ไหนนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นเรื่องของการให้เกียรตินะครับ ไม่แซงคิวนะครับ เรื่องนี้คุณแม่จะเน้นสอนมาตลอดนะครับ แม้กระทั่งการทิ้งขยะคุณแม่บอกเลยว่าห้ามทิ้งขยะบนถนนหรือในที่สาธารณะนะครับ เศษลูกอมแม้แต่กระทั่งเศษเล็กๆ คุณแม่บอกว่าต้องใส่กระเป๋า แล้วนำกลับมาทิ้งที่บ้าน หรือถ้าเราเจอถังขยะที่ไหนก็ทิ้งที่นั่นนะครับ ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่คดโกงใครนะครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราเป็นพ่อแม่คนนะครับแล้วสอนลูกสอนหลานต่อไปเนี่ยสังคมดีประเทศเจริญแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่คุณแม่นะครับ คอย บ่มเพาะนะครับ ปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกมาตลอดโอเคนะครับ